มาครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมวันๆของเด็กช่างนะครับวันนี้จะมาทำการแกะกล่องอีกเช่นเคยนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้ห่างหายกันไปนานนะครับ สี่ห้า วันเลยก็ว่าได้นะฮะก็คือไม่ใช่อะไรนะครับตอนนี้ผมกำลังอยู่ในช่วงของการย้ายบ้านนะครับมันก็เลยทำให้ผมอ่ะไม่ค่อยมีเวลาที่จะมานั่งรีวิวนั่งตัดต่ออะไรอย่างนี้เนาะก็ต้องไปขนของตรงนู้นตรงนี้นะครับถ้าใครที่ทำการดูห้าร้อยซับอ่ะไอ้ทริปที่ผมทัวร์ห้องอะนะนั่นแหละมันคือบ้านเก่าที่ผมอยู่นะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายมาอยู่บ้านใหม่นะครับก็เลยทำให้กิจกรรม พัน ซับเนี่ยก็อาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้เร็วๆนี้นะครับแต่ก็ต้องขอบคุณสำหรับ พัน ซับที่กำลังจะถึงนี้นะครับอีกแค่ สี่ห้า ซับเท่านั้นนะครับก็ครบพันซับแล้วคลิปที่ผมจะทำการแจกปุ๊บแล้วก็จะทำการทัวร์ห้อง พัน ซับเนี่ยก็เลยอาจจะเป็นของบ้านใหม่นั่นเองนะครับบ้านเก่าก็เลยอดดูกันนะครับก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไรเนาะก็ให้ดูบ้านใหม่ไปเลยนะครับว่าผมจัดอะไรยังไงตรงส่วนไหนอ่ะจะได้เป็นแบบแรงบันดาลใจในการจัดห้องแต่งห้องอะไรอย่างนี้เนาะก็รอกันต่อไปนะครับตอนนี้ยังจัดไม่เสร็จดีแล้วก็ข่าวอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของรักพิมพ์นะครับที่มีหนังสือออกใหม่มาเพียบเลยนะครับเรียกได้ว่าช่วงเดือนครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหมีหลายเรื่องที่น่าโดนน่าจัดมากนะครับทั้งเกมรักมาวัดใจความลับสาวน้อยโอชิจะคนไหนแฟนสาวหรือว่าอาจจะเป็นแฟนเช่าอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่า มีแต่เรื่องน่าโดนๆในเดือนนี้ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ตัวผมเองก็คงจะต้องซื้อเป็นแค่บางเรื่องเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมเองก็จะต้องเผื่อเงินที่จะต้องไปซื้อของสำนักพิมพ์อื่นๆด้วยนะครับเช่นดังโงะพวกสยามอินเตอร์ Zenshu อะไรเงี้ยที่มันแบบมี แอล ซี ใหม่ๆเข้ามาอะไรเงี้ยหรือเป็นอาจจะเป็นเล่มต่อที่ผมอยากจะอ่านอะไรอย่างนั้นนะครับก็เลยทำให้รักพิมพ์เนี่ยอาจจะเป็นแค่บางเรื่องที่ผมจะซื้อเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ได้ซื้อทุกเรื่องเนาะอ่ะเอาเป็นว่าตามนี้นะครับผมสำหรับพัสดุในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยที่ผมแบบชื่นชอบมากนะครับแล้วไม่คิดว่าจะตามเก็บได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ตอนนี้ผมเห็นเต็ม Shopee เลยนะครับคือ Shopee ก็ขายในราคามิตรภาพนะแต่ผมก็ซื้อมาในราคาเขาเรียกว่าสภาพก็อยู่ในมือหนึ่งนะครับแต่เพียงแค่มันเป็นแบบเหมือนสภาพที่เขาขายในราคามือสองอะไรเงี้ยผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงขายในราคามือสองนะครับก็เป็นว่าผมสั่งเรื่องอะไรนะครับก็มาชมกันเลยนะครับผม และเรื่องที่ผมได้ทำการสั่งไปนะครับนั่นก็คือเรื่องนี้ครับผม รักไร้เสียงนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนี้ที่ผมแบบค่อนข้างที่จะตามหามานานมากนะครับเพราะว่าผมอ่ะก็รู้จักได้เพราะว่ามาดูอนิเมะก่อนนะครับมันเป็นอนิเมะฉบับโรงภาพยนตร์นะครับก็คือในช่วงนั้นอ่ะในปี สองพันสิบหกอ่ะมันจะมีเรื่อง Your Name มาก่อนเนาะคือมันจะฉายพร้อมๆกันเลยติดๆกันนะครับคือ Your Name ฉายก่อนปุ๊บไอ้เรื่องนี้ไม่กี่เดือนมันก็ฉายตามนะครับก็เลยทำให้แบบเฮ้ยมันก็น่าสนใจดีนะแบบ Your Name ว่าภาพสวยแล้วอันนี้ก็ภาพโคตรสวยเลยนะครับเนื้อเรื่องแบบโอ้โหอนิเมะดูแล้วอินจัดนะครับคือชอบมากนะดูครั้งแรกโอ้โห ตกหลุมรักนางเอกเลยนะครับ แล้วรวมไปถึงงานภาพของเกียวโตแอนิเมชันอะไรตอนนั้นมันก็ถือว่าสุดยอดนะครับ มีเทคนิคมีรายละเอียดอะไรที่ถือว่าไม่แพ้กับ Your Name เลยนะฮะ แล้วรวมไปถึงเพลงประกอบอะไรเงี้ยผมก็ชื่นชอบเนาะ เพลงประกอบเพราะมากนะครับ ในช่วงนั้นอ่ะมันก็นะราคาก็จะถูกมากนะครับ ในช่วงที่อนิเมะมันฉายหรือว่าอะไรนะในระยะในระยะเวลาปีนั้นนะ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีไหมนะครับ แต่ที่แน่ๆมันน่าจะหมดไปแล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันก็หลายปีแล้วเนาะ แล้วก็ผมเห็นใน Shopee เนี่ยขายแบบโคตรเยอะนะครับ คือขายในราคาโก่งบ้างมิตรภาพบ้างในกลุ่มเฟซก็ขายในราคาสภาพสะสมเป็น box set อะไรของมัน ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เขา reprint หรือเปล่า หรือว่า หรือว่ามันเป็นของ restock อะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันก็เลยทำให้แบบอยู่ดีๆก็กลับมาขายยกเซตยกชุดกันเป็นแบบโอ้เป็นว่าเล่นเลยตอนนี้หาง่ายมากนะครับในราคาแบบปกติอ่ะผมเองก็ได้มาในราคาที่ค่อนข้างมิตรภาพนะครับก็คือแบบมันไม่ได้โก่งไปมาก แต่อยู่ในราคาที่แบบเออผมควักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่แย่มากอะไรอย่างงี้นะครับก็เลยทำให้ได้มาทั้งหมดเจ็ดเล่มจบนะครับแน่นอนครับว่าตัวผมเองอ่ะก็ยอมรับนะครับว่าผมดูอนิเมะจบก็จริง แต่เนื้อเรื่องจริงๆของอนิเมะเนี่ยในฉบับโรงภาพยนตร์มันยังไม่จบนะครับก็คือมันยังมีต่อนะครับผมเองก็จำไม่ได้แล้วว่ามันเล่มที่เท่าไหร่นะครับที่มันจบของโรงภาพยนตร์น่าจะเล่มสามเล่มสี่หรือเปล่านะครับก็คือห้ากับหกเนี่ยก็จะเป็นเล่มต่อแล้วว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงหลังจากจบของอนิเมะอะไรอย่างนั้นนะครับก็เลยทำให้ไม่พลาดนะครับที่ผมจะมาตำเรื่องนี้นั่นเองนะฮะก็ดีใจนะครับที่หามาได้เล่มเล่มจบไปเลยนะครับคือไม่ต้องการ box set หรอกคือผมอยากได้แค่เนื้อเรื่องเออผมอยากได้แค่แบบเอามาอ่านเอามาอะไรอย่างนี้ซึมซับเนื้อเรื่องในตอนจบนะครับซึ่งทุกวันนี้ผมเองก็ยอมรับเลยว่าผมยังไม่ได้รู้ตอนจบของรักไร้เสียงจริงๆเลยว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อ่านเถื่อนตอนนั้นก็ดูอนิเมะก็ไม่รู้ว่ามีมังงะไงนะครับเข้าวงการช้าไปหน่อยแค่นั้นแหละ <laughs> นะครับเข้ามาดูกันที่เล่มหนึ่งนะครับนี่นะครับอ่าพระเอกของเรานะครับตอนเด็กๆมันก็จะเป็นแบบเด็กเกเรหน่อยชอบแกล้งนางเอกที่แบบเป็นหูหนวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็ถือว่าออกแบบมาได้น่ารักนะครับผมพระเอกเรานะครับก็จะชื่อโชยะ อิชิดะนะครับส่วนนางเอกเนี่ยชื่อโชโกะ นิชิมิยะนะฮะผมจำได้แค่ชื่อสองชื่อนี้แหละนะครับที่เหลือผมก็อาจจะจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับก็คือดูบ่อยมากนะครับดูกี่รอบก็ไม่เบื่อนะครับแล้วตอนนี้ผมเองก็ยังแบบ move on ไม่ได้นะถึงแม้ว่ามังงะมันจะจบแล้วแต่ผมก็ยังค้างอยู่นะถึงผมยังไม่อ่านก็ตามนี่เห็นไหมก็ประมาณว่าเราเคยเกลียดเธอพระเอกมันอาจจะไม่ชอบนางเอกด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างในตอนวัยเด็กนะครับมันก็เลยชอบไปกลั่นแกล้งนางเอกแล้วก็พระเอกเนี่ยมันก็เลยแบบโดนเพื่อนแบบใส่ร้ายบ้างอะไรอย่างนู้นอย่างนี้โดนแกล้งเองนะครับอ่ากลายเป็นว่าพระเอกเราโดนบูลลี่เองซะงั้นนะฮะอ่านี่ครับ Koe no Katachi เล่มที่หนึ่งนะครับก็จะออกแนว Drama แล้วก็สิบห้าบวกนะครับแล้วก็ผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับแล้วก็ใช้กระดาษ Eyecare paper นั่นเองเนี่ยฮะเอาเป็นว่านี่นะครับคือเล่มที่หนึ่งนั่นเองนี่ครับอ่าสวยงามใช้ได้ครับผมอ่ามาดูเล่มที่สองครับผมอันนี้ก็จะเป็นนิชิมิยะนะครับแล้วก็อิชิดะในรูปแบบของตอนโตนะครับตอนโตเนี่ยพระเอกกับนางเอกมันก็ถ้าจำไม่ผิดนะมันก็จะดีกันแล้วนะครับก็คือแบบเหมือนประมาณว่ามีความผิดในวัยเด็กก็เลยอยากจะมาชดใช้มาอะไรกับนางเอกอะไรเงี้ย นั่นแหละครับพระเอกมันก็กลายเป็นแบบคนโลกส่วนตัวสูงอะเนาะโดนแกล้งโดนบูลลี่ครั้งนั้นนะอ่าอันนี้ก็มาในรุกของนี่ละ แบบเริ่มแบบมีความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะครับ เล่มที่สามอ่าประมาณนี้นะครับ ก็ลายเส้นนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ คือผมยังไม่เคยอ่านมังงะเลยไงนะครับ ดูแต่อนิเมะไงก็เลยไม่รู้ไงว่าลายเส้นผู้แต่งเขาเป็นคนยังไงอะไรยังไงนะครับ ผมเพิ่งมาตามเก็บนี่เองเนาะ อันนี้ก็เป็นอ่าพระเอกนี่หรือเปล่ามันน่าไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันน่าจะจบเออผมว่าอนิเมะเนี่ยมันน่าจะของฉบับโรงเนี่ยน่าจะจบที่เล่มห้านะครับ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะไอ้นางเอกเนี่ยไอ้โชโกะนิชิมิยะเนี่ยก็จะใส่ชุดอะไรแล้วก็นั่นแหละ ตามที่ทุกคนเห็นนะครับผมไม่อยาก spoil นะครับ <laughs> อันนี้ก็พระเอกนางเอกนะครับ ก็เรียกได้ว่า อืม เนาะทำหน้าปกออกมาตั้งแต่เด็กยันโตเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบโบกมือแล้วนี่ครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมเองก็จะไปดูเหมือนกันนะครับ ว่าชื่อผู้แต่งเนี่ยเขาจะเคยมีเรื่องไหนมาก่อนที่ผมแบบคุ้นหน้าคุ้นตาไหมอะไรอย่างนี้เนาะ นอกจากรักไร้เสียงอะเนาะ นี่เห็นไหมโลโก้ยังเป็นสำนักพิมพ์เก่าอยู่เลยนะครับ ก็คือโลโก้เก่านั่นเองนะ ยังไม่ได้เปลี่ยน นะ อันนี้ก็เป็นเล่มที่หกนะครับทำไมเล่มที่หกมันดูแบบเป็นลางๆวะ ก็คือเล่มที่หนึ่งถึงห้าเนี่ยมันจะมีพระเอกมาติดปกตลอด อันนี้ไม่มีปก <laughs> เชี่ยทำไมรู้สึกใจไม่ดี <laughs> รู้สึกได้กลิ่นแบบปวดตับแว่วๆมาแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห Drama ก็ Drama จริงๆนะครับ ก็เป็นว่าไม่เป็นไรเล่มหกมันก็แบบอาจจะหลอกเรานะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผม รู้สึกได้เลยนะครับว่ามันแบบมีกลิ่นแห่งความเก่านะครับ แบบกลิ่นแบบตะปูตะปูหน่อยนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นแบบเล่มเจ็ดแล้วฉบับจบนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะส่วนอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นน้องสาวป่ะ เออยูซุรุเออจำได้จำได้ชื่อยูซุรุนิชิมิยะนะครับ ตัวนี้เป็นแบบตัวละครแรกที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นผู้ชายนะ เด็กผู้ชายอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าแบบน่ารักดีด้วยเอาไปเอามาเออแม่งเป็นผู้หญิงปะโถทอมบอย <laughs> ก็เลยทำให้อ่ะชอบนะครับ เอาเป็นว่าเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ถ้าใครที่ไม่เคยดูแล้วมาดูรีวิวผมเนี่ยควรไปดูนะครับ แม่งอนิเมะน้ำดีเหมือนกันนะครับเออ Your Name ว่าสนุกแล้วอันนี้ก็สนุกพอกันนะครับก็คือ Drama แต่มันก็ไม่ได้ Drama หนักหน่วงอะไรมากนะครับก็ดูแบบให้ฟื้นฟูหัวใจอาจจะมีปวดตับไม่ชอบพระเอกในตอนแรกอะไรอย่างนี้เออหลังๆมาคุณจะรักพระเอกมากขึ้นนะครับด้วยเหตุผลอะไรก็ไปดูอนิเมะเอานะครับนี่นะครับประมาณนี้หนึ่งถึงสอง สามอ่ะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเล่มแรกแล้วกันนะครับว่าลายเส้นมันเป็นอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวก็จะมีของรักพิมพ์เพิ่มมาอีกในของเดือนนี้โอ้ยสยามอินเตอร์ก็โอ้มีหลายเรื่องแบบน่าสนใจนะครับแต่ก็นะ ช่างมัน <laughs> นะครับมาดูเรื่องที่เราอยากตามเก็บอ่านก่อนนั่นเอง รูปเล่มของรักพิมพ์ในยุคนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับหลังๆมาก็มันก็ยังดีอยู่นะแต่เพียงแค่คุณภาพรูปเล่มหรือหน้าปกเนี่ยสมัยนี้ด้วยความที่ว่ามันใช้คนละโรงพิมพ์ไงมันก็เลยทำให้เออปกมันอาจจะไม่ได้มาตรฐานเหมือนที่ควรจะเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบก็จะเป็นสมัยก่อนๆที่รักพิมพ์เขาใช้โรงของเขาเองนะครับก่อนที่จะมาเปลี่ยนโรงพิมพ์นั่นเองเนาะอ่าก็มาดูหน้าแรกนะครับกระดาษนี้ก็เป็นกระดาษกีลิตนะครับ แต่มันเป็น green leaf ที่แบบให้ feel คล้ายๆกับ Blue เลยอ่ะมันเป็น Eyecare paper Green Leaf นั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้แบบสัมผัสผมมันขรุขระนิดนึงนะครับซึ่งมันจะต่างจากรักพิมพ์ของเรื่องอื่นๆที่มันจะแบบมันจะเนียนๆนิดนึงนะครับแต่มันก็ไม่ได้ขรุขระอะไรขนาดนี้นะครับผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้นฉบับเขาเป็นแบบลางๆอย่างนี้มาหรือเปล่าหรือว่าไอ้รักพิมพ์เขามาพิมพ์มาอะไรอย่างนี้มันเลยเป็นแบบนี้นะครับไม่แน่ใจเนี่ยเห็นไหมรู้สึกได้เลยว่ามันจะแบบดำๆมืดๆทมิฬอ่ะแปลกๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูต้นฉบับอีกทีแล้วกันว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับ ลายเส้นนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแบบสวยงามใช้ได้นะฮะก็คือแบบมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับนี่ก็ชื่นชอบนะครับในความแบบการสื่อสารของนางเอกอะไรอย่างนั้นนะครับยุคนั้นก็จะค่อนข้างไฮกับการที่แบบคนมีหูหนวกอะไรมีแฟนเป็นคนมีปัญหาทางด้านการได้ยินอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่เห็นไหมพระเอกมันก็จะแบบชอบแกล้งชอบอะไรคนอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไปแกล้งนางเอกนู่นนี่นั่นมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหแม่ก็เป็นออกแนวสาวแก้วหน่อยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับทำไมกลิ่นผมรู้สึกได้กลิ่นแบบแปลกๆ <laughs> ด้วยความที่มันเก่าด้วยแล้วมั้งนะฮะนะมันก็ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับที่มันออกมาเนาะรูปเล่มถือว่าใช้ได้นะครับอ่าเดี๋ยวลืมให้ดูอันนี้นะครับหน้าปกมันเป็นยังไงหน้าปกก็เป็นลายเส้นแบบร่างสเก็ตธรรมดานั่นเองนะฮะ ด้านหลังก็อ่าเป็นห้องเรียนอ่าเหมือนกันนะครับก็นี่เห็นไหม ตั้งแต่ปีสองพันสิบสามอ่ะว้าย นานมากนะครับนานมากจริงๆก็เอาเป็นว่านะครับนี่เห็นไหม ตอนแรกผมเองก็ดูรู้สึกไม่ชอบพระเอกเหมือนกันนะสงสารนางเอกมากนะครับแต่เอาไปมาความคิดของพระเอกมันเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนผมก็ชอบพระเอกนะครับก็เอาเป็นว่ารักไร้เสียงนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องแบบที่แบบน้ำดีโคตรๆนะครับคือแบบดูกี่ครั้งก็ยังแบบประทับใจไม่เคยเปลี่ยนนะครับไม่เบื่อเลยนะครับดู ทุกวันนี้มีให้ดูหลากหลายช่องทางมากนะครับเมื่อก่อนดูแต่ในโรงนะครับดูดูแค่รอบเดียวเนาะไม่ได้เหมือนพวกอะไรนะ Wethering with You หรือ Your Name อะไรที่จะดู สองสาม รอบนะครับคือดูรอบเดียวก็ประทับใจไปจนตายนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมเองก็ยังแบบ move on ไม่ได้นะถ้าพอรู้ว่าผมจะอ่านตอนจบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตอนจบมันจะดีหรือเปล่าก็อย่าเพิ่ง spoil นะครับเพราะว่าผมลงคลิปนี้ปุ๊บผมจะไม่อ่านคอมเมนต์อะไรทั้งสิ้นนะครับผมจะขอไปอ่านก่อนแล้วค่อยมาคุยกันนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับวันๆของเด็กช่างเองก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหน้าที่จะเป็นเรื่องอะไรก็มาติดตามชมกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรม หนึ่งพัน ซับก็อาจจะต้องคลาดเคลื่อนหน่อยนะครับถ้ามันครบแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังย้ายบ้านใหม่อย่างที่บอกไปนะครับก็เลยทำให้อ่ะนั่นแหละตามนั้นนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ